มาโอ้โหอีกแล้วบวกเจเต็มคาราเบลแบบนี้4,000โอ้โห ผมบอกแล้วว่า ขอให้มันได้ไหลนะบันเทิงแน่นอนเปิดใจลองเข้ามาเล่นกันดูที่ AWG 168เท่านั้นเองครับนะมาเขาให้โอ้ยมา ได้เวลาไหลแล้ว โอ้โห ขึ้นหมื่นเฉยครับผมมาเขาให้
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแก๊งทั้งหลายด้วยนะฮะกลับมาอยู่กับผมเฮียเขียดคนเดิมนะกับค่าย PG นั่นเองนะครับมาดูกันว่าเกมคาวบอยสาว จะจัดให้เราได้สักเท่าไหร่ไปลุยกันดีกว่านะไปแล้ววันนี้ผมก็เล่นอยู่ที่เว็บตรงเว็บเดิมเลยครับที่ผมมั่นใจว่าเข้าง่าย ปังจัดเล่นอยู่ที่ AWG 168นั่นเองนะเพื่อนๆเว็บตรงเว็บนี้ครับบอกเลยนะว่า ระบบของเขาเป็นออโต้รวดเร็วทันใจภายใน 2 วินาทีเท่านั้นเองนะและแถมยังรองรับระบบ True Money Wallet ด้วยนะครับเป็นไงรองรับจริง หมดทุกอย่าง ใครอยากเข้ามาเล่นอยากเข้ามาจัดได้เลยผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างรู้ๆกันอยู่ที่เดิมเลยนะที่ปักหมุดไว้ให้นะครับนี่แหละข้อดีของเว็บตรงที่ไม่ผ่านเอเย่นเลยนะครับมัน เข้าง่ายเวลาเขา ปังเนี่ยเขาปังแบบว่าสุดจริงๆมาพ่อยเนี่ยเห็นไหมนี่แค่เบ็ด50เองนะลั่นขนาดนี้โอ้โห มาเข้าให้ สวยงามมากครับตอนนี้4,000 บาทแล้ว จัดไปครับขยับเบ็ดนิดนึงแล้ววิกกี้เต็มคาราเบลแบบเมื่อกี้สวยงามมากแต่น่าเสียดายคูณน้อยไปหน่อยนะ จัดมากัน1,000ลุยกันต่อครับใครอยากเล่นอยากตามลองเข้าไปเล่นกันดูได้นะที่ AWG 168เว็บตรงที่ไม่ผ่านเอเย่นนะเล่นได้เท่าไหร่เขาก็กล้าจัดให้ขอให้ลองเปิดใจลองเข้ามาจัดกันดูนะครับเว็บตรงแบบนี้บอกเลยว่า เว็บตรง 100% ครับ ตอนนี้ 7,000 ฝ่าแล้วครับทำอยู่ในแดนบวกแบบยับยับเลย ลุยเอาโอ้โห เงียบ พอชมหน่อยเงียบเลยนะ ใส่กันต่อครับผมว่ายังไงก็ ทำกำไรให้เราได้อยู่แล้วนะฮะกับเว็บตรงเว็บเนี้ยผมมั่นใจเลยเพราะว่าผมเนี่ยเข้ามาเล่นอยู่ที่นี่เป็นประจำนะเล่นเข้ามาเล่นเนี่ยยังไงมีติดไม้ติดมือออกมาแน่นอนไม่น้อยก็มากใครที่เล่นแล้วฟังแล้วถ้าเลิกก็ดีใจด้วยใครไม่เลิกใครไปต่อยังไงต้องดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะ เนี่ยแต่ว่าถ้าเราจะลงทุนทั้งทีจะเสี่ยงทั้งทีเราก็ต้องเลือกเว็บตรงที่ ไม่เอาเปรียบเราถูกไหมครับ อย่างเช่น AVG 168นี่แหละครับเพื่อนๆเป็นเว็บตรงที่ไม่เอาเปรียบคนที่เข้ามาเล่นเล่นได้เท่าไหร่ก็จัดออกไปเลยฮะอ่ะขยับเป็น200ละ ก็ไล่ bet กันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ หา free game เล่นสักหนึ่งรอบแล้วกันอ่ะ อ๋อเรียบร้อยครับผม scatter มาฮะอ่ะไปครับ ไปดูกันว่า bet 200จะลั่นออกมาสักเท่าไหร่ ถือว่าเข้าไม่ยากนะครับ เพราะว่า เล่นกันมาสู้กันมาสักไม่นานมาก ก็เข้าแล้วนะ แล้วเข้า bet 200ด้วย บอกเลยว่า ไหลดีๆ combo ดีบันเทิงแน่นอนเรียบร้อยฮะ โอ้โห free game ซ้อน free game ซะแล้วนะครับ ตอนนี้นะ มับก็ให้ มับโอ้โหอีกแล้วโอ้โหแจกเต็มคาราเบลแบบนี้4,000โอ้โห ผมบอกแล้วว่า ขอให้มันได้ไหลนะ บันเทิงแน่นอนฟาดมาก่อน5,500ฮะ โอ้โห ปังจัดครับเพื่อนใครอยากเล่นอยากตามเข้าไปจัดกันดูได้ มาเล่นอยู่ที่เดียวกับผม ไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะ บอกเลยว่า เว็บตรงเนี้ยเขามั่นคงมากๆ จะ แตก จะจัดสักเท่าไหร่ก็จัดได้เลยนะฮะ หลักหมื่นหลักแสนไม่มีปัญหา เขาบอกเลยว่า สบายมาก มาจัดออกไปเลยขอแค่ทุกคนลองเปิดใจลองเข้ามาเล่นกันดูที่ AVG 168เท่านั้นเองครับนะมาเขาให้โอ้ยมา ได้เวลาไหลแล้ว โอ้โห ขึ้นหมื่นเฉยครับผมมาเขาให้ ยังไม่หมดรอบหมุนนะ ยังเหลืออีกนะ โอเค แถมหรือเปล่า โอเค ไม่แถมฮะสี่หมุนสุดท้ายครับเพื่อนๆ มาดูกันว่าจะลั่นสักเท่าไหร่ ตอนนี้12,000หน้านอนเนาะแล้ว เน้นกำตังไม่เน้นกำหมัดนะครับ บอกเลยว่า จบตรงนี้หนีเลยฮะ ไม่คืนไม่ทอนด้วยนะ มาพอให้อีก1,600ครับ มา เบ็ดเสร็จเราจบออกมาที่ 14,000 ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมว่าเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ ปังมาเยอะแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ